สวัสดีครับ Tommy Talk นะครับ สำหรับในยุคสมัยของเราเวลานี้นะฮะ เรื่องของการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เนี่ยคงไม่ต้องมานั่งอธิบายถึงข้อดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคนะฮะจะมาแนะนำพวกเรานะครับสำหรับใครที่ต้องการเริ่มออกมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณยังรู้สึกว่ามันยังมีความลังเลสงสัยในตัวเองนะฮะ มีความไม่มั่นใจหรือว่าไม่สามารถที่จะเริ่มต้นลงมือทำเรื่องนี้ได้สักที เรามาลองใช้วิธีนี้กันนะครับ เทคนิคนี้นะครับมีชื่อว่ากฎ ห้า วินาทีนะครับ ผมได้มาจากหนังสือที่เป็นชื่อเดียวกันนี้นะฮะของคุณเมลโรบินนะครับ ชื่อหนังสือว่า The Five Second Rule นะครับ เธอบอกเอาไว้แบบนี้นะฮะว่าการที่เรานะครับจะออกมาทำอะไรสักอย่างนะครับ ยิ่งเป็นเรื่องใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะฮะ เรานะฮะมักจะมีแรงเสียดทานนะครับ มีความคิดที่มันจะคอยฉุดรั้งเราเนี่ยไม่ให้เราลงมือทำนะฮะ มันจะมีเสียงในหัวนะครับ เรื่องของความกลัวจะล้มเหลวทั้งหลายนะครับ และสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยแหละครับที่ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราไม่ยอมลงมือทำอะไรสักทีนี่แหละฮะ กฎ ห้า วินาทีนะครับ ก็คือให้เรานะครับนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ลงมือทำสิ่งที่ต้องทำทันทีเลยนะครับ อย่าปล่อยให้สมองหรือว่าความคิดเนี่ยได้ทันทำงานนะ ฟังดูมันเป็นอะไรที่แบบ เออ กำปั้นทุบดินมากๆว่าไหมครับ แต่จะบอกว่ามันได้ผลดีมากๆนะครับ และมันก็มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยรองรับด้วยนะ สมองเรานะครับมีระบบการทำงานอยู่สองรูปแบบนะฮะ แบบแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบ ออโต้ไพลอต นะครับ ก็คือทำงานโดยอัตโนมัติ คือทำได้โดยที่สมองเนี่ยมันไม่ต้องออกแรงนะครับ ทำได้โดยที่มันไม่ต้องคิดอย่างเช่นเวลาที่เราแปรงฟัน เวลาที่เราขับรถอะไรแบบนี้นะฮะ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นการทำงานแบบ emergency brake นะครับ คือเป็นแบบ เป็นเหมือนเบรกฉุกเฉินนะฮะ เวลาที่ตัวเราเนี่ยนะครับเริ่มที่จะออกจากระบบ Auto Pilot นะครับ หรือว่าเริ่มที่จะออกจาก Comfort Zone ไปทำอะไรที่เราไม่เคยทำนะฮะ หรือว่ามีความแตกต่างในการใช้ชีวิตเกิดขึ้นนะครับ เราจะมีเรื่องของ emergency brake เนี่ยขึ้นมานะครับ และการนับถอยหลังเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนเป็นการปล่อยจรวดนะฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ฟิวเนี่ยนะครับ จรวดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมาช่วยนะฮะให้เราเนี่ยลงมือทำได้ก่อนที่ระบบเบรกอัตโนมัติเนี่ยมันจะเริ่มทำงาน คือเวลาที่ระบบเบรกอัตโนมัติมันเริ่มทำงานเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มคิดมากนะฮะ เริ่มเว่นเว้อ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยนะฮะ มันก็จะมีแบบว่าเฮ้ยทำอย่างอื่นก่อนไหมจะดีเหรอ คือมันพยายามถ่วงเรานะฮะ ให้เราเนี่ยเอ่อไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ ให้เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ แล้วมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกับการที่มันน่ะฉุดรั้งเราไม่ให้เราทำอะไรที่เราต้องการที่จะทำเนี่ยในชีวิตให้มันเกิดขึ้นนะฮะ อย่างเช่นนะครับ เวลาที่เราเนี่ยจะต้องอัดคลิปวิดีโอนะฮะ วันนี้เนี่ยให้ได้สามคลิปอย่างที่เราตั้งใจนะครับ ให้เรานับเลยนะฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จับมือถือขึ้นมานะครับ เปิดแอปกล้องแล้วก็กด record เลยนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องคิดมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงนะครับ ถ้าเกิดฉันเนี่ยจะต้องการที่จะเขียนคอนเทนต์นะครับ สำหรับวันนี้เพื่อที่จะโพสต์ให้ได้นะครับ นับเลยฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จับปากกานะครับ เริ่มเขียนได้เลย หรือเปิดคอมขึ้นมาแล้วก็พิมพ์บทความที่ตั้งใจเนี่ยลงไปเลยนะครับ แถมให้นิดนึงนะครับว่าวิทยาศาสตร์สมองนะฮะเขาบอกเอาไว้นะครับว่าสมองเราเนี่ยมันมีส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะครับที่ดูแลเรื่องของความตั้งใจของเราในการทำสิ่งต่างๆนะฮะมันมีชื่อว่า Nucleus Accumbens นะครับสมองส่วนนี้นะฮะมันจะเป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดความตั้งใจของเรา ซึ่งมันต้องการที่จะโดนกระตุ้นนะครับมันถึงจะเริ่มทำงาน หมายความว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำก็ให้เรานะฮะนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับแล้วก็ลงมือทำพอทำไปได้สัก ห้า นาทีนะครับสมองในส่วน Nucleus Accumbens เนี่ยมันก็จะเริ่มทำงาน และพอมันเริ่มทำงานนะครับเราก็จะมีสมาธิและความตั้งใจนะครับในสิ่งที่ทำเนี่ยตามมานั่นเอง และนี่ก็เป็นกฎง่ายๆนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยใช้กฎเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ มีประโยชน์มากๆนะครับ ถ้าคุณคิดว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันง่ายเกินไปนะฮะ มันอาจจะไม่ work นะครับ คุณอย่าเพิ่งคิดนะฮะ อยากให้คุณเนี่ยได้ลองทำก่อนนะครับ เพราะว่าขนาดเทคนิคง่ายๆแบบนี้เนี่ยคุณยังทำตามไม่ได้เลยนะครับ แล้วเทคนิคอะไรที่มันแบบพิเศษพิสดารกว่านี้เนี่ย คุณจะทำมันได้ไหมล่ะครับ อันนี้ไม่ได้ว่านะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นมาก่อนเหมือนกันนะครับ แต่พอทดลองใช้แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันดีจริงๆนะฮะ มันพยมันส่งให้เราเนี่ยไปลงมือทำในสิ่งที่เรามีความลังเลสงสัยอ่ะ ถ้าเกิดเรายิ่งแบบปล่อยเวลาให้มันเกิดขึ้นนะครับ มันยิ่งจะถ่วงเรานะลงไปมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่ดีมากๆ อยากให้พวกเรานะครับได้ลองทำกันดูนะฮะ อีกนิดนึงนะครับ กฎนี้นะฮะ คุณอย่านับไปข้างหน้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันจะนับไปได้เรื่อยๆจนคุณไม่ได้ทำสักทีนะครับ ให้คุณนะครับนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วไปลงมือทำสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณกันนะครับ สวัสดีครับ